สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอมมี่สาวนครนะคะ จะมากินก๋วยเตี๋ยวแห้งโชว์ค่ะทุกคน เผื่อจะได้กินนะคะ เผื่อจะจัดจานอะไรเสร็จนะคะ โอ้โห ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน แล้วก็ไปเอาใบตองอยู่หลังบ้านนะคะ อย่าบอกเขาเจ้าเด้อ บ่ได้บอกเขา จ้า มากินนั่นก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้อจ้า มามามากินโชว์เลยค่ะ ลูกชิ้น
กินเหล้าเอง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งยายนีนะจ๊ะ มาดูจ้า ยายนีปรุงอร่อยมาก
หยัง
เหลือเงิน
ฟ้าวยายขายของก่อนนั่งรอ
มาจ้า อันนี้ก็ลวกผักแล้วนะคะ แล้วก็ลวกเส้นนะคะ ใส่ซอสปรุงรสจ้า ซอสภูเขาทองนะคะ และที่สำคัญแอมมี่ชอบมากเลยค่ะ กระเทียมเจียวใส่แคบหมูนะคะ ใส่แคบหมูเยอะๆค่ะ ชอบยายนี แล้วก็ผงนัวนะคะ ผงนัวนะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า และอย่าลืมนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วคั่วป่นนะคะ ขาดตัวนี้ไม่ได้นะคะ สำคัญเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้มันอร่อยนะคะ ที่ทำให้มันอร่อย <laughs> น่ากินไหมจ้าทุกคน มากินนำกันเด้อพี่น้องชาวเรียว เนื้อนะคะ เนื้อลวกค่ะ ลวกก็อย่าสุกมากนะคะ ถ้าสุกมากมันก็จะหยาบนะคะ หยาบแล้วก็กินไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อสดนะคะ เนื้อเปื่อยสดๆ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ต้น อ๋อ ซอยหอมปีนะคะ หอมปีซอย แล้วก็ซอสพริกจ้า ใส่ซอสพริกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาต่อด้วยซอสซีอิ๊วดำค่ะ เอาใส่นิดนึงพอนะคะ พอให้มันเป็นสีสันนะคะ ไม่งั้นมันจะขิวนะคะ น้ำตาลจ้า น้ำตาลทรายนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ แอมมี่ก็ใส่นิดเดียวนะคะ พอให้มันเป็นรสชาตินะคะ อันนี้ก็พริกป่นค่ะ พริกป่นใส่นิดเดียวนะคะ มันจะเผ็ดนะคะ เป็นคนที่ชอบเป็นเป็นแผลในปากนะคะ เพราะว่ากินเผ็ดเยอะนะคะ ก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ เมื่อกี้นะ แล้วก็มาคนๆเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ โอ้โห แค่นี้ก็แบบหอมเตะจมูกแล้วนะคะ น่ากินมาก ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ก็เลยจัดไปหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบมาก แต่ส่วนมากก็จะกินแบบแห้งนะคะ
พฤศจิกายน สองห้าหก
มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวแห้งนำกันเด้อ แซ่บนัวจ้า